ครับ <coughs> พอดีมีเด็กเขียนจดหมายมาถามนะว่า เป่าฟลุตขึ้น octave สองแล้วเสียงมันตกลง octave ล่างเนี่ย ทำยังไงดี นะก็อธิบายง่ายๆแล้วกันว่า ลมของ octave สองเนี่ยมันเราจะต้องเร็วขึ้น อันนี้การที่จะทำให้ลมเร็วขึ้นหนึ่งคือเป่าแรงแต่ถ้าเป่าแรงเสียงก็จะดังนะวิธีง่ายๆคือ ปิดรูเป่าให้เล็กลง นะแต่ว่าอย่าบีบปากอย่าเกร็งปากนะดูตัวอย่าง จะใช้วิธีการคล้ายๆกับยื่นริมฝีปากล่างออกไปนั่นเองนะฮะ ลองดูที่ เราจะลองใช้วิธีการเป่า octave ล่างขึ้น octave บน ฝึกการใช้ปากโดยที่ไม่ให้ดังขึ้นนะถ้าฝึกนี้บ่อยๆก็อาจจะเป่าง่ายขึ้น ลองไปฝึกแบบนี้ดูแล้วกันนะว่ามันจะ ช่วย ได้ไหมนะฮะก็วันนี้ฟลุตที่เรามาเป่าเนี่ยเป็นฟลุตที่ น้องที่เขาใช้ Miyazawa เข้ามาให้ลองดูเป็นฟลุตเงิน เก้าแปดศูนย์นะฮะ คีย์ชุบทองนะ Miyazawa ซึ่งมีระบบ Broker System มีเหล็กพาด คีย์มันจะค่อนข้าง ไวทีเดียวนะเวลาเป่าเราจะรู้สึกได้ทันทีว่า คีย์มันไว นะรู้สึก ได้ชัดน่าสนใจมาก Miyazawa